สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พอล่าก็จะมาทำข้าวผัดไก่นะคะพอล่ามีอะไรบ้างมีมีอกไก่สองอกนะคะแล้วก็จะมีข้าวอ่าอ่า riceberry นะคะ ข้าวกล้องนะคะนะคะหุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้าวจะได้แข็งนิดนึงจะไม่แฉะนะคะ ก็จะมีไข่สี่ฟองค่ะ egg egg นะคะ แล้วก็มีอ่า mixed vegetable นะคะนี่สำเร็จรูปนะแช่แข็งนะคะ แล้วก็จะมีผักเคียงนะคะ ก็มีสลัดแตงแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ก็มีพริกไปทำพริกน้ำปลาด้วยนะคะเพื่อนนะคะ ก่อนอื่นพอล่าก็จะมาสไลด์ไก่เนาะมาหั่นไก่ก่อนนะคะ อกไก่ใหญ่มากค่ะเพื่อนนะคะ เวลาสไลด์ไก่ก็สไลด์แบบนี้นะคะ มันจะได้เป็นแบนๆเนาะ เวลาผัดแล้วมันก็จะสวยเพื่อนแบบนี้นะคะ เฉียงมีดลงค่ะนะคะ เป็นแบบนี้แผ่นบางๆนะคะ ต้องมีดคมๆนะคะเพื่อนนะคะ มันจะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็หั่นไก่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปผัดกันเลยนะคะเพื่อน fried rice ตอนนี้กระทะร้อนนะคะ ก็ใส่น้ำมันมะกอกนะคะเพื่อน กระทะร้อนพอล่าก็จะใส่หอมแดงหอมหัวใหญ่นะคะเพื่อนเนี่ย onion ผัดให้หอมสุกเหลืองนะคะเพื่อน ตอนนี้หอมก็สุกประมาณหนึ่งนะเพื่อนพอล่าก็จะไข่ใส่ไข่นะคะ เจียวไข่ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้คาวนะเพื่อน อันนี้สูตรพอล่าเองเนาะสูตรใครสูตรมันใส่ก่อนหลังนะคะ ไข่สีฟองค่ะนะคะ ไข่พอสุกเหลืองก็กลับนะคะ กลับไข่นะคะ ผัดไข่ให้เหลืองหอมนะคะเพื่อน <laughs> นะคะ ก็จะแบ่งไว้อีกโซนหนึ่งนะคะ จากนั้นพอลล่าก็จะผัดไก่นะคะ ก็ใส่ไก่พอลล่ามันเยอะเนาะ อาจจะใส่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งพอลล่าอาจจะผัดบวบนะคะเพื่อนนะคะ ทำไก่เป็นสองเมนู ข้าวผัดไม่ต้องใส่เยอะค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุก พอลล่าก็จะคลุกเข้าด้วยกันนะ ไก่ไข่ต้นหอมนะคะ เอาหัวหอมค่ะเพื่อน พูดผิดอีกแล้วค่ะ ผัดเข้ากันเลยนะคะ ผัดเครื่องก่อนค่ะเพื่อน จะได้อร่อยนะคะ สูตรพอลล่าเองนะคะ ต้องผัดเครื่องให้อร่อยอะค่ะ ค่อยใส่ข้าวนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็จะเริ่มปรุงนะคะ ปรุงเครื่องก่อนนะคะ พอลล่าก็จะใส่ซีอิ๊วดำ dark sauce นะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะเพื่อน ไม่ต้องตวง ไม่ต้องอะไรนะให้ยุ่งยาก ซีอิ๊วขาวค่ะนะคะ ซูกา ชอบหวานใส่หวานนิดนึงนะคะ คนอค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ ใส่คนอนะคะ ผัดเครื่องให้เข้ากันเลยนะคะ ก่อนใส่ข้าวนะคะ จากนั้นพอลล่าก็จะใส่ข้าวเลยนะคะเพื่อนนะคะ ข้าว riceberry นะ riceberry นะคะ ข้าวข้าวกล้องเลยค่ะนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผักเข้ากันเรียบร้อยพอลล่าก็จะใส่ mix vegetable นะคะ ลงไปเลยค่ะนะคะ เพิ่มสีสันสวยงามนะคะ ผักเข้ากันเลยค่ะ Fried rice chicken ไงคะเพื่อนสีสันนะคะหอมก็ผัดไฟอ่อนๆนิดนึงนะคะ ข้าวจะไม่แฉะนะคะ เพื่อนเพราะว่าข้าวเราเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนให้มันแข็งนะคะ ก็ไม่ต้องหุงข้าวให้มันนุ่มเกินไปนะ หุงข้าวก็จะจะแข็งนิดนึงไว้สำหรับทำข้าวผัดนะคะ เพื่อนนะคะ ถ้าข้าวแฉะเกินไปเวลาผัดมันก็จะเละนะคะ แต่สูตรของพอลล่าก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> สูตรใครสูตรมันเนาะเพื่อนเนาะชอบแบบไหนก็ทำเองนะคะทำทานเองนะคะ อันนี้พอล่าก็เป็นสูตรของพอล่าเองเนาะ แต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันเนาะนะคะ เคาะแรงจังเลยกระทะอาจจะพังไหมเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นสีม่วงๆนิดนึงเนาะ Rice berry นะคะ
ตอนนี้ข้าวผัดก็เริ่มสุกสมบูรณ์แบบชิมแล้วก็อร่อยนะคะ ไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อน
ค่ะเพื่อนอ่าข้าวผัดอกไก่นะคะ ข้าว riceberry นะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่าก็เสร็จสมบูรณ์จัดจานเสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลามะเขือเทศ ผักสลัดและก็ แตงนะคะ เพื่อนเป็นเป็นผัก <laughs> กินกับนะข้าวผัดนะคะง่ายๆสไตล์พอล่านะเพื่อนสีสันออกมาน่าทานไหมคะเพื่อน นะคะ วันนี้พอล่าก็ไม่ได้ทานโชว์นะคะทำโชว์จัดโชว์เฉยๆนะคะ จะไปแอบทานกับคุณพ่อบ้านนะคะ เพื่อนหอมหอมน่าอร่อยมากเลยนะคะข้าวผัดง่ายๆสไตล์พอล่านะคะ เพื่อนนะคะเนี่ยจานเบ้อเร่อเลยนะคะทำออกมาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามชมพอล่าเสมอมานะคะ ขอทุกคนไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ